สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารกีฬามาอัปเดตกันอีกเช่นเคย สมาคมวอลเลย์ประกาศชื่อสาวไทยลุยศึกคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก โดยมีรายชื่อดังนี้ เซตเตอร์ พรพันธ์เกิดปราด ศิริมามานกิจ นุสลาต้อมคำ ตัวรับอิสระ ปิยนุชแป้นน้อย จิดาภานาหัวหนอง บอลเร็ว จรัสพรบรรดาศักดิ์ ทัดดาวนึกแจ้ง วิมลรัตน์ธนพันธ์ หัตถยาบำรุงสุข หัวเสา ชัชชุอรโมกศรี วิภาวีศรีทอง สศิภาพรจันทวิสูตร อัชราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ ธนัชชาสุขสด เจ้าหน้าที่ทีม สมชายดอนไพรยอด ผู้จัดการทีม ดนัยศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอน ชำนาญดอกไม้ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน วรรณาบัวแก้ว ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน ธีรศักดิ์นาคประสงค์ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน ทิพย์รัตน์แก้วใส นักกายภาพบำบัด พิเชษฐ์เยี่ยมสิริ แพทย์ประจำทีม อโนมาทองมโนกุล ผู้สื่อข่าวประจำทีม ทีมสนับสนุนวิทยาศาสตร์การกีฬาจากการกีฬาแห่งประเทศไทย ถาวรกมุตศรี สุจิตราขันสอน พัฒพิมลเพชรทอง วันขวัญโคสโก ทีมสาวไทยจะออกเดินทางในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์ เที่ยวบินที่ คิว อาร์ แปดสามเจ็ด เวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที ถึงโดฮาประเทศกาตาร์ เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที เวลาท้องถิ่น และต่อเครื่องด้วยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์ เที่ยวบินที่ คิว อาร์ สองห้าเก้า เวลา แปดนาฬิกาสิบนาที ถึงกรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์ และเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที เวลาท้องถิ่น สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก แข่งขันระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม ซี ร่วมกับโปแลนด์เจ้าภาพ โคลัมเบีย เยอรมนี อิตาลี เกาหลีใต้ สโลวีเนีย และสหรัฐอเมริกา โปรแกรมการแข่งขัน วันที่ สิบหก กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เยอรมันพบไทย วันที่ สิบเจ็ด กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สหรัฐอเมริกาพบไทย วันที่ สิบเก้า กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที อิตาลีพบไทย วันที่ ยี่สิบ กันยายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที โปแลนด์พบไทย วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ไทยพบสโลวีเนีย วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ไทยพบเกาหลี วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกา ไทยพบโคลัมเบีย